ไม่รู้ช้าหรือเร็วมันรู้มาแจ้งข่าวแล้วกันนะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะ ทนร้อนอีกนิดหนึ่งนะกรมอุตุเผยสัญญาณฝนฉ่ำแน่ๆเลยตกแน่เตรียมรับมือ สามถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะเพื่อนๆนะเออจะได้ขายร้อนบ้างนะจะได้ขายร้อนบ้างอ่านต่อนะ กรมอุตุวิทยาพยากรณ์อากาศสิบวันล่วงหน้าระบุ ทนร้อนกันอีกอึดใจเดียวนะสัญญาณฝนเริ่มมีมาแล้วคาดการณ์ สามถึงเก้า พฤษภาคมเมฆฝนเพิ่มขึ้น เฝ้าระวังพายุ ฤดูร้อนนะเพื่อนๆนะเอออ่านต่อไปอ่านต่อไปอ่านต่อไปนะ <coughs> นะดูนะ จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปวิเคราะห์ตามผลของแบบจำลองพร้อมระบุข้อความว่า ต้องทนร้อนกันไปอีกอึดใจหนึ่งนะสัญญาณฝนเริ่มมีแล้วโดยช่วง สามสิบ เมษายนถึง สอง พฤษภาคม หกสิบเจ็ด อากาศยังร้อนและร้อนจัดต่อเนื่องนะโอกาสเกิดฝนยังมีน้อยมีบ้างบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันนะและภาคใต้ตอนล่างนะต้องระวังรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดระวังโรคลมแดดหรือโรคฮิสโตรกนะเพื่อนนะโดยเฉพาะผู้มีโรคประจำตัวเด็กและผู้สูงวัยด้วยนะอืม ช่วงวันที่สามถึงที่เก้าพฤษภาคมหกเจ็ด ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ส่วนระดับบนมีคลื่นกระแสลม ฝ่ายตะวันตก พัดปกคลุมสัญญาณเมฆและฝนเริ่มเพิ่มขึ้นบ้างโดยเฉพาะทางภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก และกทมและปริมณฑลนะ มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอืม อากาศที่ร้อนจัดจะเริ่มเย็นลง คลายร้อนลงได้บ้าง หลังจากเริ่มมีฝนและ หลังจากเริ่มมีฝนแต่ต้องระวัง พายุฤดูร้อนนะจะเกิด อาจจะอาจจะรุนแรงนะส่วนภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนอง ด้านรับลมบริเวณฝั่งอันดามันข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้าใหม่ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์ เอลนีโญกำลังอ่อนเนาะซึ่งทำให้สภาวะทางอุตุ วิทยา อุตุนิยมวิทยาเปลี่ยนแปลงไป ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะก็ต้องเอาการอัปเดตตลอดเวลาแต่ละวันละวันละกันเรารู้นะกันว่าสามสิบเก้านะจะมีผลพายุตกมั่งไหมเนี่ยก็กรมอุตุเตรียมมาอย่างนี้แล้วกันนะก็ตามข่าวตามแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวมันจะได้เออเบาเย็นลงมั่งนะไม่ไหวร้อนจัดจริงๆเพื่อนนะเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะเออ แจ้งข่าวให้ทราบ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะอืม